อ๋อก็จะเป็นอาหารอีสานนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเมนูอาหารอีสานทั่วๆไปนะครับ
ครับ ครับ
หลักๆก็คือจะเป็นพวกส้มตำนะครับน้ำตกลาบพวกไก่ทอดหมูทอดนะครับพวกนี้ฮะ
อ่า ครับ
ครับผม
ครับเป็นร้านที่เห็นว่าขายดีมากเลยมีลูกค้ามาเยอะมาก
ส่วนใหญ่ FC จะเป็นน้องๆวัยรุ่นนะครับถ้าถามว่ามาสุรินทร์ก็ต้องมาที่นี่นะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เด็กๆส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับมาทาน 70% ของที่ร้านครับผม
ครับ สามารถสั่งไป ช่องทางไหนได้บ้าง
มีหลายช่องทางนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นเบอร์ของที่ร้านนะครับก็จะเป็นเบอร์
ครับ อ่า
0854063969 นะครับ
ครับ
ซึ่งแนะนำเป็นเบอร์นี้นะครับเพราะว่าถ้าระหว่างวันน่ะค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึง
อ่า ครับ
แล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ foodpanda
อ่า
แล้วก็จะมีในแอปพลิเคชันของสุรินทร์นะครับอย่างเช่นสุรินทร์เดลิเวอรี่หรือฟ้าสุรินทร์ก็สามารถที่จะใช้บริการได้
ครับ ครับเห็นว่าตอนนี้มาร่วมโครงการคนละครึ่งเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ใช่ครับ คนละครึ่งก็การตอบรับจากคุณลูกค้าก็ค่อนข้างโอเคครับผมคือโอเคทางร้านก็รับเนาะ
อืม
รับแล้วก็ลูกค้าก็ได้ใช้บริการอยู่
ครับ
เรื่อยๆทุกวันนะครับถือว่าเป็นการเพิ่มยอดขายของที่ร้านไปในตัวครับผม
ครับ ครับประเมินได้ไหมฮะว่าเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ประเมินได้ประมาณสัก 20%
อืม
ของการขายปกติครับผม
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเราจะมี rate ในการทำมันประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นการเพิ่มกำลังการซื้อของลูกค้ามากขึ้นนะครับตรงนี้
ครับ อืมครับเสียงตอบรับจากลูกค้าว่ายังไงบ้าง
โอเคครับผมทีนี้ค่อนข้างดีครับผม
ครับ ครับผม
ครับผมโครงการนี้ค่อนข้างดี
ครับ
ครับผม
ครับอยากจะให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปไหมฮะ
แน่นอนอยู่แล้วครับโครงการนี้ก็เหมาะสำหรับประชาชนทั่วๆไปนะครับก็เนื่องจากว่าไม่มีเงื่อนไขในการใช้มากนะครับแต่ช่วงแรกๆก็อาจจะมีการแบบด้วยยังใหม่อยู่
ครับ ครับ อ่า
ทั้งร้านค้าแล้วก็ทั้งคนใช้ยังใหม่อยู่เนาะ
ครับ อ่า
มันก็อาจจะตะกุกตะกักแต่พอมันมีการรันของมันไปเรื่อยๆทีนี้ก็เกิดเป็นการปรับตัวระหว่างร้านกับคนทำเนาะ
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้การตอนนี้เป็นปกติไปแล้วก็เป็นความคุ้นชินระหว่างลูกค้ากับทางร้านไปแล้วครับตอนนี้ถือว่าโอเคครับ
ครับ ครับสุดท้ายฝากไปถึงลูกค้าครับเรื่องของการมาใช้บริการที่นี่ฮะ
ครับด้วยความยินดีนะครับมาสุรินทร์ข้างในนะครับก็ยินดีกับส้มตำวันเวย์นะครับอาจจะเป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับแต่บรรยากาศอบอุ่นกันเองกันเองครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้านะครับทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัดด้วยความยินดีนะครับวันนี้พ่อค้าหน้าสดนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ